Let's go!
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมทางช่องฟาร์มไก่แจ้จอนธนา วันนี้ผมมีไก่ต่อสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ สุดยอดไก่ต่อที่สุดจัดที่สุดในฟาร์มครับ ผ่านการต่อมาแล้ว 5 ครั้ง ได้เชลยทุกครั้งนะครับ ไก่หุ่นดี สวยครับ ใครเห็นก็อยากได้ตัวนี้สวยมากครับ ไก่เพิ่งได้ 12 เดือนนะครับ เป็นไก่ร่างเล็ก ไม่สูงเท่าไหร่ครับ หุ่นสวยมากครับ สีออกเหลืองนะครับ เป็นไก่ลูกเพาะ เพาะเอง เป็นสายเลือดป่า 30% นะครับ สายพันธุ์พัฒนา หุ่นดีนะครับ สวย ขาเล็กนะครับ ขาไม่ใหญ่ หูขาวตั้งเปิดนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจไก่ต่อนะครับ ติดต่อทางเราเข้ามาได้ มีทุกราคานะครับ ใกล้ๆส่งได้หมดครับ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ